นี่ครับ เฮ้ยงูเขียวขึ้นบนมาครับตัว ปุ่น อยู่ติดใจข้าวเนี่ยโอ้มันยังมาห่มอยู่สูง ปุ่นปุ่นเลยปุ่นแล้วเนอะ นี่ นะครับปุ่นไปอยู่หลังป้ายบ่ละ พันทุ่งเงินบ่ละ เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะนี่ ตัวเงี้ยวกันนะครับงูเขียวตัวนี้ลายตัวเต้ดอก ดอกปุ่นปุ่นขึ้นบนเหมือนกันดอก ปุ่น เฮ้ยมีหัวไง เออดอกดอกดอก เลื่อยไปแล้วครับดอก เออ บุละ ตัวเงี้ยวกันนะครับงูเขียวตัวนี้คุณผู้ชม เนาะ ลายตัวเต้ครับ เนาะ ปุ่นปุ่นขึ้นบนมาละนั่นย้อนหัวมาละ ย้อนหัวมาละ ปุ่นปุ่นปุ่น งดงัดงดงัดอยู่บนแล้วนะ นะครับ